สวัสดีครับผม ตอนนี้คือ การชาร์จแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก้อนสีฟ้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ยี่ห้อ Empower ครับผม ไม่มีที่ชาร์จนะครับ ก็เลยดัดแปลงทำเป็นสเต็ปดาว ตัวนี้สเต็ปดาวนะครับ ตัวนี้ที่ชาร์จ ไอ8.4 โวลต์ครับตัวนี้ 8.4 โวลต์เอาไปชาร์จตัวนี้ ครับผม แต่ไม่มีก็เลย ใส่สเต็ปดาวครับผม นี่ครับ สเต็ปดาวชาร์จตัวนี้แล้วก็ทำการ balance นี่ครับผม แบบนี้เลย เอาแบบง่ายๆดิบๆเถื่อนๆครับ นี่ สามารถปรับได้ ประมาณ 3.440 โวลต์นะครับผม สูงกว่านั้นไม่ได้เครื่องชาร์จมันจะ
ทำอะไรเหรอจ๊ะ
กระพริบ ครับผม
ซ่อมเหรอจ๊ะ
ครับ
จะเอาอันนี้มาให้
ครับ